ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง gggjtyo นะคะทุกคน นี่ข้างหลังคือ TYO ก็ขออภัยเสียง TYO ด้วยนะคะ นี่ชื่อเติมเต็ม มาแล้วมาลองเล่นกัน มันชื่อว่าปั๊มยาปู พี่สั่งมาเป็นโปรอะใครเคยเล่นก็คอมเมนต์คลิปนี้มา นี่ดูดิ สวยมากเลยทุกคน กึ๊บ แล้วก็มาดูข้างหลังต่อได้อ่ะเล่นกันเลย ไม่รอละ เอ้า TYO มาอัดคลิป <laughs> ก็พบกับรายการ gggjtyo Love 2คือติวเตอร์เติมเต็ม รักสอง ดูกันดีกว่า เดี๋ยวเราจิ้มตรงนี้ อุ้ยลงมาแล้วทุกคนหนึ่งอันเลย ดูดิ
นั่นละปลาทู
อุ้ย ลงมาหนึ่งอันเลยเหรอ
มาถอดก่อน
อันเนี้ย
มันเละไม่จอด
โอ้ย ลงมาแล้วอ่ะ
ไปแล้วนะนั่นเอาไป
กึ๊บ กึ๊บ เฮ้ย
จะหาที่ไหน
เฮ้ย
แมคโครอะไร
กดได้จริงเหรอเอามา มาลองดูใหม่จึ๊บ อู้ ก็ได้อยู่นะ
ซื้อแต่ปลาทูมาไว้
อ๋อ แต่ปลาทูเลย
เออ ปลาทู เอาปลาที่แช่แข็งมาได้ไหม
ได้อยู่นะ เนี่ยทุกคนเหลือตรงนี้ละ
พี่ไม่ค่อยกินหรอกปลาเละ
เอ้า หมดแล้วอ่ะ เอ้า ครับพอด้วยทุกคนหมดแล้ว
ฉีกของพี่ติวเตอร์นะ
หมดแล้วครับ อ้อ อยู่ข้างหลังลืมไป
เอาไปให้หม่าม่าอ่านนิทานให้ฟังนะ เล่านิทานให้ฟัง
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
ไม่ไป
คลิปนี้ก็
ไม่ไป ไป
บ๊ายบายละ
หมากัด
คลิปสั้นๆนะ
หมาวิ่ง
นี่ดูดิ
เข้ามาเร็ว หมาวิ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาให้ผี เอาให้ตัวน้องตัวผีลืม ฮะ ป๊าป๊าไปไหน เออ มันจอดตีเตอร์นี่ทำ
ก็
ปิดประตูให้หนูด้วย
บ๊ายบายนะคะคลิปนี้ ใครสนุกกันก็กดไลค์คลิปนี้กระทืบไลค์มาให้ด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย
เออ เก่ง
นะ ไอ้เบชบอก
ป๊าป๊าไป
ดูคอ
ไปไหน
ของ